การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานขอนแก่นร่วมกับสมาคมถ่ายภาพกรุงเทพจัดกิจกรรมทัศนาจรถ่ายภาพหอมกลิ่นรวงข้าวกาฬสินธุ์กอดแผ่นดินร้อยเอ็ดรวมพลสมาชิกสมาคมคนรักการถ่ายภาพกว่า 70 ชีวิตถ่ายภาพรับแสงตะวันที่เขื่อนลำปาวเก็บภาพบรรยากาศสัมผัสวิถีชีวิตชาวบ้านที่อาศัยอยู่รอบเขื่อนลำปาวกับอาชีพประมงชาวบ้านที่ลงเขื่อนหากุ้งหาปลาเพื่อเป็นอาหารและเหลือไว้จำหน่ายเป็นรายได้เลี้ยงครอบครัวจังหวัดกาฬสินธุ์ถิ่นน้ำดำที่มีความอุดมสมบูรณ์ในน้ำมีปลาในนามีข้าวชาวกาฬสินธุ์จึงมีประเพณีบุญบายศรีสู่ขวัญข้าวคูลานอันเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูต่อแผ่นดินที่ให้ผลผลิตเพื่อการยังชีพตลอดจนเป็นการร่วมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่นโดยการรวมพลังชาวบ้านสร้างปราสาทรวงข้าวถือเป็นศิลปะแห่งศรัทธาและบ่งบอกถึงความสามัคคีของชาวบ้านที่วัดเสวตวนารามบ้านต้อนตำบลเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ปัจจุบันงานบุญบายศรีสู่ขวัญข้าวคูลานของชาวบ้านต้อนจะมีการละเล่นแข่งขันที่เป็นประเพณีสืบต่อกันมานั่นคือการแข่งขันตีกลองเสงคณะได้ร่วมถ่ายภาพงานบุญประเพณีในวันมาฆบูชาที่พระธาตุยาคูหรือธาตุใหญ่เป็นสถูปเจดีย์ในสมัยทวารวดีที่มีขนาดใหญ่และสมบูรณ์ที่สุดชมการฟ้อนรำจากวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชากิจกรรมการปฏิบัติธรรมของอุบาสกอุบาสิกาพิธีห่มผ้าพระธาตุยาคูและร่วมกันเวียนเทียนรอบพระธาตุยาคูเพื่อเป็นสิริมงคลชีวิตอีกหนึ่งพื้นที่ที่สามารถถ่ายภาพได้น่าประทับใจกับประเพณีวัฒนธรรมวิถีชาวบ้านของชาวบ้านกุดว่าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์กับประเพณีบุญพวงมาลัยในงานประเพณีบุญข้าวประดับดินหนึ่งในประเพณี22ของชาวผู้ไทยอีสานที่สืบทอดกันมายาวนานถือว่าเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่มีมาลัยไม้ไผ่เป็นเอกลักษณ์เดินทางกอดแผ่นดินร้อยเอ็ดถ่ายภาพพระมหาเจดีย์ชัยมงคลเจดีย์องค์ใหญ่และมีความงดงามตระการตามากที่สุดองค์หนึ่งของประเทศไทยซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาและความภาคภูมิใจของชาวร้อยเอ็ดและชาวอีสานพระมหาเจดีย์ชัยมงคลเป็นพระธาตุเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุอันเป็นที่เคารพสักการะและยังถือเป็นศาสนสถานสำคัญที่สะท้อนถึงพลังแห่งศรัทธาที่แรงกล้าของประชาชนในภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ร่วมกันประกาศความรุ่งเรืองแห่งพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไปถ่ายภาพเจดีย์หินทรายวัดป่ากุงหรือบรมพุทโธร้อยเอ็ดสร้างขึ้นด้วยแรงบันดาลใจจากบรมพุทโธมรดกโลกที่อินโดนีเซียเพื่อเป็นอนุสรณ์ถวายแด่หลวงปู่ศรีมหาวีโรกิจกรรมถ่ายภาพของสมาคมกับอีกหนึ่งพื้นที่กับภาพสะพานไม้แก่ดำที่จังหวัดมหาสารคามเป็นสะพานไม้ความยาวประมาณ1 กิโลเมตรทอดจากชายฝั่งหนองแกดำด้านวัดดาวดึงแกดำไปยังหมู่บ้านหัวขัวเป็นความผูกพันระหว่างสายน้ำกับชาวบ้านและธรรมชาติในบึงน้ำขนาดใหญ่ร่วมบุญและถ่ายภาพพิธีสักการะห่มผ้าพระธาตุนาดูนซึ่งเป็นแหล่งอารยธรรมโบราณแห่งหนึ่งที่มีประวัติอันยาวนานโดยบริเวณที่ตั้งของอำเภอนาดูนคือเมืองจำปาสีที่เจริญรุ่งเรืองในสมัยทวารวดีในวันมาฆบูชาที่ผ่านมา มีพุทธศาสนิกชนจำนวนมาก ร่วมประกอบพิธีทางศาสนา
การท่องเที่ยวไทยร่วมกับสมาคมถ่ายภาพของกรุงเทพมหานครได้จัดกิจกรรมเชิญ ช่างภาพนะครับได้มาร่วมกันในการเก็บภาพสวยงามนะครับของแหล่งท่องเที่ยวโบราณสถานต่างๆแล้วก็กิจกรรมประเพณีนะครับจะเป็นการที่ ส่งเสริมนะครับในเรื่องการประชาสัมพันธ์โดยผ่านทางรูปภาพต่อไปเนี่ย รูปภาพต่างๆที่ออกไปตามสื่อนะฮะ ก็จะเป็นตัวที่ นักท่องเที่ยวได้อ่านได้พบแล้วสามารถ เดินตามรอยของช่างภาพต่างๆเนี่ยมาท่องเที่ยวกับ แหล่งท่องเที่ยวในร้อยแก่นสารสินนี้นะครับ
สำหรับกิจกรรมทัศนาจรถ่ายภาพ หอมกลิ่นรวงข้าวกาฬสินธุ์กอดแผ่นดินร้อยเอ็ด ของสมาคมถ่ายภาพกรุงเทพ จะนำภาพถ่ายทั้งหมดมาแสดงในเว็บไซต์ของสมาคม ที่เว็บไซต์ bpsthai.org และจัดแสดงไว้ที่ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพมหานคร สนใจสอบถามข้อมูลโดยตรงได้ที่ Facebook Fanpage สมาคมถ่ายภาพกรุงเทพ